สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grandma Various คลิปนี้คุณยายมีเทคนิคง่ายๆในการตกแต่งห้องนะคะ จะเป็นออฟฟิศหรือว่าจะเป็นบ้านนะคะ ตกแต่งในห้องสไตล์โมเดิร์นค่ะ โดยคุณยายจะใช้ต้นไม้มงคลค่ะ ที่เป็นที่นิยมตลอดกาลเลยค่ะ ก็คือลิ้นมังกรนะคะ ก็จะใช้ทั้งต้นที่เป็นใบยาวแล้วก็แคระนะคะ ต้นที่เป็นใบสั้น โดยคุณยายไว้ในห้องก็จะใช้เป็นภาชนะจะเป็นแก้วก็ได้นะคะ หรือเป็นพลาสติกได้คุณยายเป็นพลาสติก แต่ว่าไม่มีรูนะคะ เวลาที่เรารดน้ำก็จะได้ไม่เลอะเทอะเปื้อนนะคะ วิธีการเราทำอย่างนี้ค่ะ เราเริ่มกันเลยค่ะ คุณยายก็จะใส่วัสดุปลูกก่อนนะคะ ลงไปในภาชนะที่เราใช้เป็นปากกว้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดินค่ะ ส่วนผสมนะคะ เป็นดินใบก้ามปูนะคะ แล้วก็มีหินภูเขาไฟ แล้วก็มีเพอร์ไลท์นะคะ เราก็ลองค่ะ ลองสักส่วนหนึ่งก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เอาออกจากกระถางค่ะ เอาออกจากกระถาง เดี๋ยวคุณยายบำรุงไปด้วยเลยดีกว่านะคะ 3 เดือนใส่ทีนะคะสำหรับ ออสโมโคสนะคะ 13 13 13 นะคะ แล้วก็กันมดกันแมลงเลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในบ้านแต่ว่ามันเป็นดินนะคะ อาจจะมีมดมีแมลงแล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ อันนี้ได้ผลแน่นอนค่ะ มดแมลงไม่มีแน่ๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็เกลี่ยค่ะ เกลี่ยให้ทั่วๆค่ะ เกลี่ยให้ทั่วๆ เสร็จแล้วก็เอาออกจากกระถางนะคะ คุณยายขยับนี่ก่อนนะคะ ออกจากกระถางเราก็บีบกระถางค่ะ บีบกระถางจะได้ออกง่ายๆนะคะ เอาละ คุณยายขอเอาวัสดุปลูกของใหม่กระเถิบไปก่อนนะคะ เดี๋ยวนะคะแนะนิดนึง นี่ค่ะ ของใหม่ก็ไปอยู่แถบหนึ่งนะคะ ของเก่าเราก็เอาไว้แถบหนึ่ง มีน้องมา อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ เราก็เอาออกจากกระถางค่ะ คว่ำลงค่ะ คว่ำกระถางลง ดันก้นกระถางค่ะ แล้วก็นำออกจากกระถางนะคะ เสร็จแล้วก็ ดูทรวดทรงค่ะ ว่าเราจะตั้งลงไปอย่างนี้เลย สวยไหม หรือเราต้องแยก คุณยายว่าอย่างนี้สวยแล้ว สวยแล้วนะคะ เราก็ตั้งเลยค่ะ เดี๋ยวดูก่อนค่ะว่า เนื้อที่ของภาชนะใหม่นี้ของเราพอไหม ประมาณนี้ค่ะ สวยเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวอันนี้ขอ ยายขอทำหลุมนิดนึง ให้น้องตั้งอยู่ตัว แล้วก็ ใส่วัสดุปลูกค่ะ วัสดุปลูกของเก่าก็ยังใช้ได้นะคะ อุดมสมบูรณ์ค่ะ คุณยายจะเอาไว้ตรงชิดริมนะคะ ชิดริม เพราะว่าเดี๋ยวด้านหน้านี้ก็จะใส่เป็น แคระค่ะ เป็นแคระ ลิ้นมังกรแคระอยู่ด้านหน้านะคะ ใบยาวอยู่ด้านหลัง ใบสั้นอยู่ด้านหน้าค่ะ ทีนี้แคระคงต้องถอดค่ะ ออกจากกระถาง แยกเป็นต้นๆแล้วค่ะ โอ้โห ดูรากค่ะ คุณยายให้ดูราก นี่ค่ะ เห็นไหมคะ โอ้ รากเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวคุณยายแยกก่อนนะคะ เพราะว่านี่ใส่ลงไปเลยไม่ได้ค่ะ ไม่สวย เดี๋ยวนะคะ แยกเป็นกิ่งๆไปเลยค่ะ รากนี้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเขาก็งอกใหม่ นะคะ แตกใหม่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ แข็งแรงค่ะ ลิ้นมังกรนี่เป็นต้นไม้ที่แข็งแรงมากเลยค่ะ ไม่ตายง่ายๆค่ะ น้องไม่ตายง่ายๆ เดี๋ยวคุณยายขอ แยกดูก่อนว่าต้นไหน เป็นต้นไหนนะคะ รากอยู่ตรงไหนกันบ้าง ใช้ มีดคมๆตัดก็ได้ค่ะ หรือจะหักเลยก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ดึงออกนี้เลยก็ได้ ต้นนี้รู้สึกว่าคุณยายดึงใบออกไป เพราะว่าใบเขา ไม่สวยนะคะ เนี่ยค่ะ โอเค ไม่ต้องตัดเลยค่ะ เราใช้ดึงเอาได้เลย แล้วเราก็เอา นี่ค่ะ ใบที่ไม่สวยออก รากใช่ไหมคะ รากยาวเกินไปก็ตัดทิ้งได้ค่ะ เราก็ตัดราก นะคะ ตัดรากทิ้ง แล้วเราก็ ใบนี้ไม่ค่อยสวยนะคะนี่ค่ะ ไม่ค่อยสวยเราก็ดึงออกได้เลยค่ะ แล้วเราก็วางค่ะ ไว้ด้านหน้านะคะ ตกแต่งไว้ด้านหน้าแล้วก็ เอาวัสดุปลูกค่ะ กลบค่ะกลบให้เรียบร้อยเห็นนะคะอันนี้ราก อันนี้ยาวเกินไปค่ะมันขึ้นมาอยู่ข้างบนคุณยายตัดก่อน ตัดได้นะคะตัดได้ตกแต่งได้ค่ะราก นี่ค่ะ แล้วเราก็ทำหลุมค่ะทำหลุม วางลงไปเลยค่ะกลบค่ะ กลบ ต้นต่อไปนะคะ ใบไม่สวยอันนี้ดึงทิ้งเลยค่ะดึงทิ้งเลย ส่วนราก ยาวเกินไปเยอะเกินไป ตัดทิ้งเลยค่ะ ไม่ต้องทาปูนแดงก็ไม่เป็นไรนะคะ อดทนแข็งแรงค่ะ ได้อีกหนึ่งกิ่งแล้วค่ะ ก็เช่นเดิมค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะทำหลุมค่ะแล้วก็ วางลงไปค่ะ จัดระเบียบรากสักนิดนึง วางลงไปแล้วก็กลบค่ะ กลบด้วยวัสดุปลูกกดเล็กน้อยค่ะกดเล็กน้อย โอเค ต่อไปนะคะ ต้นต่อไป อันนี้ ไม่ต้องตัดก็ได้นะคะส่วนอันนี้หักออกได้เลยค่ะ หักออกได้เลยแล้วก็ตัดค่ะตัดราก เป็น นะคะคุณยายจะดูมุมสักนิดนึง มุมนี้แล้วกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นแรกสงสัยคุณยายต้องปรับมุมใหม่แล้วค่ะขอเอามุมนี้ออก ด้านนี้ออกนะคะ ขอปรับนิดนึง ทำหลุมนะคะน้องวางลงไป หลุมนิดนึงเอาละแล้วก็กลบค่ะ เดี๋ยวค่อยเติมดินนะคะค่อยเติมวัสดุปลูก อีกต้นหนึ่งอีกสองค่ะอีกสองให้หมดเลยนะคะ ที่มีอยู่ กิ่ง ใบนี้ไม่ค่อยสวยแล้วค่ะดึงทิ้งเลยค่ะ ดึงออกนี้ไม่ต้องทิ้งก็ได้นะคะเอาไปปักชำนะคะปักชำด้วยใบก็ได้ค่ะ อันนี้ ยาวเกินไปก็ตัดทิ้งค่ะ สูงเกินไปก็ตัดทิ้งนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณยายหามุมก่อนนะคะ มามุมนี้แล้วกันค่ะ นี่แล้วกัน เดี๋ยวคุณยายขอเอาต้นนี้ ขยับออกนิดนึงไปอยู่ตรงนี้แทน นะคะเอาต้นนี้มาใส่ตรงนี้แทน อันนี้ก็ตามใจชอบเลยนะคะแล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะเราก็เหมือนกับจัด กระถางจัดเจกันนะคะ อันนี้รู้สึกรากลึกนิดนึงเดี๋ยวคุณยายขอ ขุดหลุมให้ลึกนิดนึงนะคะเพราะรากค่อนข้างลึกอันนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็อีกต้นหนึ่งค่ะต้นนี้ มาอยู่ริมนี้ นี่นะคะ เหลือต้นเล็กไม่มีที่แล้วไหมเนี่ย ไม่มีที่แล้วไหม อ๋อมีอีกนิดนึงเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเติมค่ะเดี๋ยวเติม วัสดุปลูกยังไม่พอนะคะ เราทำมุมไว้ก่อนค่ะว่าจะเอาไว้มุมไหน อันนี้ก็ใบนี้ก็ไม่สวยใช่ไหมคะก็ดึงออก รากอันนี้ก็ตัดทิ้งอันนี้ยาวไปก็ตัดทิ้งได้ค่ะ ตัดทิ้งได้เอาละค่ะ พอได้มุมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะอ้าวอันนี้ยาวค่ะยาวเนี่ยตัดออกนิดนึงเมื่อกี้มองไม่เห็น มือตัวเองบังค่ะ มองไม่เห็นค่ะ โอเคตรงนี้เลยนะคะ เอามุมนี้ออกแล้วกันนะคะ ทีนี้เราก็เติมแล้วค่ะเติมวัสดุปลูกค่ะ เติมวัสดุปลูกแล้วก็กดค่ะ กดให้น้องอยู่ตัวนะคะ วัสดุปลูกอันนี้ของเก่าค่ะ คุณยายขอของใหม่ค่ะขอของใหม่ของใหม่อยู่มุมนี้แต่ของเก่าก็ใช้ได้นะคะเนี่ย อุดมสมบูรณ์ล้วนซุยมากเลยค่ะ เติมค่ะเติมวัสดุปลูกค่ะ แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือรดน้ำค่ะรดน้ำ เดี๋ยวอันนี้ เมื่อกี้เรา ยังไม่ได้กลบวัสดุปลูก นะคะกลบสักหน่อยหนึ่งแล้วก็กดให้อยู่ตัว ด้านนี้บ้างค่ะด้านนี้บ้าง อีกสักน้อยหนึ่งค่ะยังไม่พอ นะคะ ด้านหลังด้วยนะคะด้านหลังด้วย ด้านหลัง นี่ค่ะด้านหลังเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณยายขอคลิกเอา เขียนนิดนึงนะคะ วัสดุปลูกเมื่อกี้เราใส่ยังไม่เพียงพอใช่ไหมคะเราก็เติมนะคะเติมแล้วก็ ให้น้องอยู่ตัวค่ะ ให้อยู่ที่ตามที่เราต้องการค่ะ แล้วก็ประดับด้วยหินค่ะ เพราะว่าเราจะเอาไว้ในห้องใช่ไหมคะ ก็ใส่หินประดับสักหน่อยนึงเพื่อความงดงาม เดี๋ยวคุณยายขอรดน้ำก่อนนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะรดน้ำเพราะว่า เป็นภาชนะที่ไม่มีรูค่ะแล้วน้องเขาก็ไม่ได้ชอบน้ำแฉะนะคะ ไปตั้งไว้ในห้องนี่ก็สัปดาห์หนึ่งก็ให้น้ำสักครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวน้ำจะแฉะ นะคะ เอาละค่ะ คุณยายขอ รดน้ำขอเป็นฉีดนะคะขอเป็นฉีดดีกว่า ถ้าท่านผู้ชมจะลดนะคะก็ ลดแต่น้อยค่ะลดแต่น้อย สัปดาห์ละครั้งเดียวพอนะคะ เดี๋ยวคุณยายลดน้ำอีกสักนิดนึง น้อยๆค่ะไม่ต้องเยอะ นะคะ เพราะว่าภาชนะไม่มีรูใช่ไหมคะ เดี๋ยวน้ำขัง น้องก็จะ เน่านะคะไม่ต้องใส่เยอะทีนี้ก็จะประดับหรือไม่ประดับก็ได้นะคะ สำหรับหินนะคะคุณยายขอประดับหินอีกสักนิดนึงค่ะ ขอประดับนิดนึงค่ะ เป็นการพยุงนะคะ พยุงลำต้น แล้วก็เราไว้โอ้อันนี้คุณยาย มือเปื้อนดินค่ะแป๊บนึงนะคะขอตรงนี้ออกก่อน มือเปื้อน หินเลยเปื้อนไปด้วยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมไม่มีหินประดับก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าคุณยายมีอยู่ก็เลยใส่ไปนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ให้เขาประคองต้นไว้ด้วยค่ะประคองต้น แล้วเดี๋ยวเราก็เช็ดทำความสะอาดอีกสักน้อยหนึ่งก็สวยงามแล้วค่ะ หรือบางท่านจะใช้เป็น ภาชนะที่เป็นแก้ว ก็สวยนะคะประดับห้อง แต่คุณของคุณยายไม่มีแก้วที่เป็นปากกว้าง มีแต่เป็นพลาสติก ก็เลยใช้พลาสติกนะคะ เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณยายขอเช็ดนิดนึง เช็ดทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้เห็นความงามด้วยค่ะ เช็ดทำความสะอาด เป็นไม้มงคลที่นิยมตลอดกาลเลยนะคะสำหรับลิ้นมังกร แล้วก็เป็นไม้ที่อดทนค่ะ เลี้ยงง่ายมากเลยนะคะ เอาละค่ะ นี่ค่ะ คุณยายให้ดูความงามค่ะ หลังจากที่เราจัดเสร็จเรียบร้อยละ เราก็ยกไปเลยค่ะ ไปตั้งไว้ในห้องนะคะ จะเป็นที่ทำงานหรือว่าที่บ้านนะคะ อย่างที่คุณยายบอกรดน้ำสัปดาห์ละครั้งเดียวนะคะ พอชื้นค่ะไม่ต้องแฉะค่ะ แค่นี้เราก็จะได้เครื่องประดับห้องนะคะ เครื่องประดับห้องที่สวยงามสไตล์โมเดิร์น แล้วก็เป็นเครื่องฟอกอากาศอย่างดีอีกด้วยค่ะ ลองนำไปทำกันดูนะคะ ง่ายๆ แต่ว่าสวยคุ้มค่ามากเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ